ทุกคนสวัสดีค่ะ ปามาทักทายค่ะ ปามาย่างเล่น วันนี้ -9 องศา ปาหายใจก็นั่นค่ะ ควันความอุ่นนะคะ มันออกมาจากการหายใจเฮาเนาะ แล้วทีนี้มันมาโดนอากาศค่ะ เบิ่งดูค่ะ เส้นผมนี่แหละค่ะ ลมหายใจคนเฮาเนาะค่ะ มันก็สิมีละออง ละอองความอุ่นออกมา เป็นเหตุให้คำนึงถึงการใส่แมสแล้วค่ะ แต่ว่าปาย่างคนเดียว นอกนั้นเป็นรถ คนเขาขับรถหมด ดูความหนาวจนทำให้ไออุ่นที่กระทบกับผมเป็นน้ำแข็ง หนาวขนาดไหนถามใจดู <laughs> -9 องศาค่ะ ปะค่ะ ย่างต่อ เดี๋ยวปาเก็บภาพหิมะฝากนะคะ หลังคาบ้านคน ตรงนี้เป็นทางชันลงไปนะคะ อันนี้เป็นทางเดินนะคะ ไม่เห็นมีก้อนหินโรย ปาก็เลย ก้อนกรวดนะคะ ปาก็เลยไม่เดินลงไป กลัวลื่น แล้วก็ตรงนั้นก็เหมือนเป็นน้ำแข็งบางๆนะคะ บนผิวน้ำ หรืออาจจะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดินต่อ โอ้ ยังมีน้ำไหล ยังเห็นน้ำไหลนะคะ ต้องเดินระวัง ไม่มีก้อนหินโรยเลยนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งอายุ 50 กว่านะคะ ที่เขาไปเดินบนน้ำแข็งแล้วเขาตกลงไปนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาคาดไม่ถึงนะคะ ปาสันนิษฐานว่าเขาคาดไม่ถึง ปาก็ไม่ได้อ่านเนื้อข่าวมากนะคะ แต่ว่าเป็นข่าวที่นอร์เวย์นะคะ ปาไม่ได้ดูข่าวทีวี แต่อ่านผ่านหน้าข่าว เดินแล้วทีนี้เขาตกลงไปในน้ำแข็งก็เสียชีวิตนะคะ ก็มันพลาดได้เนาะ มาถึงจุดตรงนี้แล้ว พอยต์ จุดที่ตั้งใจจะเดินผ่านมานะคะ โอ้ ตรงนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปาจะซูมให้ดู อันนี้เป็นเนิน เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ตรงนั้นนะ เป็นเหมือนน้ำแข็งย้อย ที่เหมือนน้ำไหลจากภูเขานะ แต่น้ำที่ไหลจากยอดภูมันจะแบบว่าเป็นน้ำแข็งย้อยที่แบบยาวมากแล้วก็สวยมาก ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น อ๋อ ภาพสวยๆ เดี๋ยวเอามือไปชี้ <laughs> นี่ตรงนี้นะคะ แหม เสียบรรยากาศกับนิ้วนี่แหละ นี่นะคะ เป็นเหมือนน้ำผุดเลยอะ ดู เป็นน้ำแข็งย้อยนะคะ ไป เดี๋ยวเราเดินไปต่อ มีคนมาวิ่งด้วย เดี๋ยวเราต้องหลบกัน ต่างคนต่างหลบกัน โอ้ย สงสัยเขาก็มาถ่ายรูปเหมือนกัน สวยงามที่เหน็บหนาว โทรศัพท์อาจจะไม่เสถียรในอากาศที่เย็นมากเท่าไหร่นะคะ ค่อนข้างจะรวนหลังจากที่ปาทำโทรศัพท์ตกใส่หิมะนะคะ แล้วหิมะก็เข้าไปตรงที่ชาร์จแบต มันก็จะแบบดื้อๆ สักหน่อย คนก็ดื้อที่จะใช้ในอากาศหนาวนะ แต่ว่าปกติเราเดินไปข้างนอกอะไรเงี้ย เราก็เอาโทรศัพท์ไปด้วยนะ แต่ว่าถ้าไปตกใส่หิมะมันก็จะไม่ทนเท่าไหร่ นี่ เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำตกนะคะตรงนี้ มีบางช่วงที่ยังเห็นน้ำไหลอยู่นะคะ ปาเดินมาในส่วนที่เป็นขอบ ที่เขากั้นไว้ คนรักสุขภาพก็มาวิ่งออกกำลังกายนะคะ บางปีนี่นะคะก็คือจะแข็งหมดนะคะ แต่ว่าปีเมื่อกี้นะคะ ปี 2020 ไม่ใช่สิ 2019 เดือนธันวา เดือนมกรา ธันวา 2019 ถึงมกรา 2020 ปีนั้น ช่วงนั้นก็คือน้ำไม่แข็ง แต่ปีนี้คือ 2021 หรือ 2564 นั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นเดือนมกรา 2564 เนาะ 2021 ปีนี้น้ำในคลองตรงนี้ น้ำตกตรงนี้แข็งนะคะ ซึ่งต่างกับปีก่อน ปีก่อนนี้มีความอุ่น ปีนี้หลายๆ ที่จะค่อนข้างจะหนาวนะ แล้วก็เห็นหิมะตกที่ลาวไหมคะ เมืองไทยใกล้แล้ว ใกล้หิมะจะตกแล้ว อากาศมันเปลี่ยนเนาะ ปีนี้หนาวกว่าปีที่แล้ว ก็คือปีที่แล้วนี่ น้ำตกนี่ไหลคล่องเลยนะคะ ปีนี้ดูสิน้ำแข็ง น้ำแข็งเต็มไปหมด มีใครกล้ามาเล่นไหมอะ ตกพลุบลงไปในน้ำนี่ก็นะ ไม่รอดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ -9 แต่ในน้ำเนี่ยก็คือจะเย็นมากๆ เดี๋ยวไปต่อนะคะ เอาภาพมาฝากนะคะ เอาความเย็นมาฝาก มีความคิดว่าจะเดินไปร้านไทยนะคะ หรือว่าร้านเอเชีย เพื่อที่จะไปซื้อผักนะคะ แต่ทีนี้มาคิดได้ว่าออกมาจากร้านไทยเนี่ย ผักคงแบบว่าไม่รอด <laughs> ไม่ถึงบ้านก็เลยนึกได้ อ๋อ เดี๋ยวช่วงนี้นี่ต้องขับรถมาซื้ออย่างเดียวเลยนะคะ ขับรถหรือไม่งั้นก็นั่งรถบัสนี่ก็ยังต้องเดินเข้าซอยบ้านอีก ก็ยังต้อง มันก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเดินถึงบ้าน 5 ถึง 7 นาทีนะคะ มันก็จะทำให้ผัก ถ้ามีผักชีเนี่ย ยิ่งจะแข็งเลย ผักชี ผักใบอ่อนๆ น่ะ ถ้าคะน้านี่จะไม่เท่าไหร่ คะน้าแค่จะเฉานะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเดินมาเล่นเฉยๆ เดินมาออกกำลังกายนะคะเนาะ ก็เลย ไม่ได้จะเข้าร้านซื้ออะไร อาจจะแวะกิน เฝอ <laughs> เฝอเวียดนามนะคะ เฝอเนี่ยพอกินได้เพราะว่า มัน ร้อนมันเป็นแบบว่าซุปร้อนๆนะ ปกติอยากกินเคบับนะไม่ได้กินเคบับ2 ปีแล้วนะ เพราะว่าเคบับเนี่ยมันก็จะแบบว่า ผักสดเนาะ ช่วงนี้เราต้องกินแบบอาหารที่บ้านดีกว่า เพราะมันจะ safe กว่าเรา ล้างเราลวกน้ำร้อน <laughs> ลวกผ่านน้ำก๊อก แล้วก็แช่อีกนะคะถ้าไปกินสลัดไปกินเคบับข้างนอกเนี่ยมันอาจจะ ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ช่วงนี้นะคะปากะลาเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บายค่ะ หนาวยังยิ้มได้ แต่ว่าเราใส่เสื้อผ้ามันอุ่นนะคะ แต่ว่ามือนี่ หนาวมากต้องใส่ถุงมือ ถุงมือหลุดไปแล้ว วิ่งกลับไปเอา <laughs> ไม่รู้ตัวเลยว่าถุงมือหลุดนะคะเพราะว่า ใช้หนีบแล้วก็เพราะว่ามือถือกล้องนะคะ บายค่ะ มือแข็งแล้ว